สวัสดีครับ ผมปาล์ม Golf Master นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Golf Engineer episode ที่ สี่ สำหรับ episode ที่ หนึ่ง สอง สามสำหรับท่านใดยังไม่ได้รับชมไปรับชมกันก่อนได้นะครับ episode ที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องแรง episode ที่ สอง ก็คือเรื่องแรงจากจุดศูนย์กลางเข้าหาและออก อันที่ สาม คือเรื่อง Torque และ Angular Momentum สำคัญมาก ๆ ทีนี้ทั้งหมดนี้จะไปสู่วงสวิงกอล์ฟได้ยังไงก็คือตอนปะทะนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อของวันนี้ก็คือ Kinetic Energy พลังงานนะครับ แล้วก็อาจจะเสริมเรื่อง Potential Energy ให้ด้วย สอง คือเรื่อง Impulse Impulse เนี่ยก็จะ relate โดยตรงกับเรื่อง Momentum นะครับ และอย่างที่ สาม ก็คือ Coefficient of Restitution หรือว่า Smash Factor นั่นเอง หรือถ้าใน Foresight ก็จะเป็น Efficiency นะครับ ทีนี้เราเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือ Kinetic Energy นะครับ สูตรของ Kinetic Energy ก็คือ เค อี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ mass คูณ velocity กำลังสองนะครับ อีกครั้งนะครับ หนึ่งส่วนสอง คูณมวล คูณความเร็วกำลังสอง สังเกตว่าทำไม speed is king นะครับ เพราะ velocity เนี่ยมันกำลังสองอยู่หรือความเร็วกำลังสองหมายความว่าต่อให้เราคูณ สอง มวลไม้นะครับ สมมติ mass เท่าไหร่ก็ตาม แต่เราคูณ สอง มันเข้าไปเนี่ย ถ้าเทียบกับ velocity คูณ สอง มันคูณ สี่ เลยเพราะมันกำลังสองกำลังสองนี่ powerful หรือมีมีค่ามหาศาลมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในสูตรพลังงานเนี่ยหนึ่งส่วนสองคูณมวล โอเค เรามี mass ที่หนักแล้ว ถ้าสำหรับท่านที่แข็งแรงหน่อย แน่นอนครับ ถ้าเหวี่ยงไม้ที่มีมวลสูงได้ มันก็จะไกลขึ้น แต่ velocity หรือความเร็วต้องไม่ตก และต้องมาฝึก speed training เพิ่ม V ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราอยากตีไกล อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องมีความเร็วที่สูงและแรงปะทะที่ดี บางท่านอาจจะเคยได้ยินกันนะครับว่าไม้ที่เบา โอเค ไม้ที่เบาอาจจะสร้างความเร็วได้จริงแต่ M ก็จะหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะคำนึงถึงตรงนี้ว่าพลังงานสร้างจากอะไร มาจากแรง มาจากมวลและความเร็วนะครับกำลังสองเลย ทีนี้ไปดูเรื่อง impulse สูตรนะครับ impulse เท่ากับแรงคูณ delta t delta t ก็คือความเร็วหลังลบก่อนนะครับ ก็คือในแรงปะทะของลูกกอล์ฟกับหัวไม้เนี่ย มันน่าจะใช้แค่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า วินาทีเท่านั้น ถ้าเราสามารถสร้างแรงได้เยอะ แรงปะทะได้เยอะนะครับ ลูกบอลก็จะออกไวมาก นำไปสู่ factor ต่อมาก็คือ smash factor นะครับ ถ้าชื่อภาษาอังกฤษยาวนิดนึงก็ coefficient of restitution ก็ไม่ต้องจำก็ได้ครับ เอาเป็น smash factor ก็ได้ทุกคนจะรู้จักอยู่แล้ว smash factor เนี่ยสูตรคือ ball speed หารด้วย club speed อย่างเช่นถ้า ball speed หาร club speed คือ หนึ่งจุดห้า เลขที่ดีคือ หนึ่งจุดห้า ถูกไหมครับ ก็คือ ball speed หนึ่งร้อยห้าสิบ club speed หนึ่งร้อยเอ็ด แต่ในเครื่องของ Foresight ตรงนี้นะครับ ถ้า club speed หนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะได้ ball speed หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ก็เก่งแล้ว ถ้าได้มากกว่านั้นก็โอ้เยี่ยมเลย ทุกอย่างมีหลักการทั้งหมดนะครับ ทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าทำไม smash ดีทำไม smash ไม่ดีคืออะไร คือยิ่งโดนกลางมากๆเนี่ย ถ้าเสริมอีกหน่อยก็คือเป็น center of gravity ของไม้ ก็จะชนกับ center of gravity ของลูกบอล ทีนี้ center of gravity ของไม้อยู่ไหนเนี่ย ของแต่ละอันก็ไม่เท่ากันอีก อย่างเช่น สมมุติบางคนทั่วไปนะครับ ก็จะคิดว่า center of gravity ของไม้ impact ก็จะอยู่ตรงกลาง ตรงกลางก็จริง แต่มันก็จะมีเครื่องวัดนะครับ อย่างเช่น ถ้าท่านใดเคยเห็น ถ้าเราถอดหัว driver นี้ออก มันจะเป็นแท่งตรงตรงนี้ แล้วก็ให้วาง driver แบบนี้ เราสามารถ mark จุดได้ว่าจุดตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะได้รู้ว่า ซี จี ของ driver ที่ท่านตีอยู่เนี่ย มันคือตรงไหน บางคนตีโอ้โหรู้สึกโดนกลางมากเลย แต่ว่าลูกไปไม่ไกล เข้ามาวัดได้นะครับ เข้ามาวัดได้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ วัด ซี จี ของของไม้ ทีนี้ ซี จี ของหัวตอนใส่ก้านนะมันก็จะไม่ใช่ ซี จี ของหน้าไม้แล้วครับ มันก็จะเป็น ซี จี ของของไม้ภาพรวมแล้ว เพราะฉะนั้นอันนั้นคนละเรื่องนะครับ เสริมอีกหน่อย ซี จี ของไม้ไม่ได้มีแค่หน้าแต่มีของหัวด้วย สังเกตหัวจะมีหลายแบบนะครับ มีหัว deep หัวหน้าตรงนี้สูง แล้วก็ตรงนี้แคบ ซี จี ก็จะอยู่ติดติดหน้านิดนึง ส่วนหัวตีง่ายอย่างเช่น Titleist จี ที สอง Ping สี่สี่ศูนย์ Max นะครับ ซี จี จะกระเถิบมาอยู่ข้างหลัง เพราะว่ายิ่งจุดห่าง แล้วมัน diff กันเท่าไหร่ไม่มากอะถ้ามัน diff กันนิดนึงอะ forgiveness มันก็ยังสูงอยู่ มันก็จะไปเรื่อง moment of inertia ของไม้แล้ว เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ แต่เอาเรื่อง ซี จี ก่อนก็คือถ้าเราสามารถตี ซี จี ของลูกกอล์ฟชนกับ ซี จี ของไม้ได้เนี่ย มันก็ยิ่งไกล เราก็สามารถมาพัฒนาวงกันได้ เสริมไปเรื่องพัฒนาวงนะครับ วงใครมีปัญหาวงไม่นิ่ง ส่วนใหญ่ปาล์มบอกเลยเกิดจากการใช้แรงจากแขน จากข้อมือเยอะ ไม่ได้ใช้จากการหันช่วงล่างจริง ๆ ถ้าท่านนักกอล์ฟใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นนะครับ ขาหลังก็จะมีความคงที่สูงขึ้น ถ้าท่านใดสนใจมาเรียนก็มาได้เช่นกัน ทีนี้เสริมอีก potential energy เมื่อกี้พูดถึง kinetic energy แล้ว potential energy เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูครับสำหรับ potential energy นะครับ สูตรคือ M G H M คือ mass G คือ gravity H คือ height สมมุติพื้นผมอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้น โอเค mass สมมุติผมมีไม้ละ mass ไม่ขยับอยู่แล้ว G คือ gravity แน่นอน gravity ไม่สามารถเปลี่ยนได้อายกเว้นอยู่ในความสูงบนแบบภูเขาสูงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น mass gravity อย่างที่ สาม คือ height นะครับ height คือความสูงของอะไรทีนี้ไม่ใช่ความสูงของคน โอเค คนก็เกี่ยว แต่ว่า height คือความสูงจากพื้นเนี่ยจนถึงจุด top สุด สมมติของมือเราก็ได้ครับ สมมติ reference point ของเราคือตูด grip ก็ได้ height เท่านี้ height เท่านี้ height เท่านี้ แน่นอนครับ อันที่อยู่สูง พลังงานสูงที่สุด เทียบกับเราขึ้น backswing แค่นี้ทำไมผมถึงบอกหลายๆคน หรือลองไปดูในคลิปของ how to backswing ตรงนี้ได้นะครับ ว่าทำไมการ backswing ไม่ใช่แค่การจดไม้ และหันตัวในแกน สังเกตมือผมอยู่ตรงนี้ หมายความว่า height ตรงนี้ถึงข้างล่างน้อยมากเมื่อเทียบกับถ้าจดแล้ว ขึ้นขนาดนี้ เนี่ยส่วนต่างเป็นฟุตเลย นะครับ การจากอยู่ตรงนี้ถ้าขึ้น ท่านใดมีกระจกลอง backswing ดูนะครับว่าเทียบจาก position หรือตำแหน่งตรงนี้ เทียบกับตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่ ถ้าเราเอาไปใส่ในสูตรแล้วโอ้โหพลังงานต่างกันมหาศาลแน่นอน ทุกอย่างมีหลักการหมดนะครับในการสอนของปาล์มและในการ fitting ไม้กอล์ฟการดูตัวเลข การดูสรีระคนตีความแข็งแรง skill และฝีมือ และ tempo อีก การหาไม้และหาวง ไม่ใช่ทุกคนจะใช้ไม้เหมือนกันได้ ไม่ใช่ทุกคนจะใช้เทคนิคการสอนหรือจังหวะการตีเหมือนกันได้ คือวงกอล์ฟ fundamental จะเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ของแต่ละคนความยืดหยุ่นความแข็งแรงทุกคนไม่เท่ากัน อันนั้นที่ Golf Master หนึ่งหกแปด จะดูแลท่านนักกอล์ฟได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะไปปามีหมวกใหม่ก็คือหมวกของ Golf Master หนึ่งหกแปด มีลูกกอล์ฟที่มีหมวกปริญญาอยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็โลโก้ Golf Master หนึ่งหกแปด อยู่ตรงนี้ สำหรับราคาท่านที่ชมในคลิปมามีราคาพิเศษให้จากปกติ พันห้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ member YouTube จาก เก้าร้อย บาทเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยล็อตแรกไม่เยอะนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็มาอุดหนุนปาล์มได้นะครับ ส่วน member YouTube ก็มีสิทธิพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ซื้อคอร์สสิบแถมหนึ่งลด fitting ลดอุปกรณ์ คลาสเรียนโปรโมชั่นจะมีมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงปลายเดือนต้นเดือนกลางเดือนรอติดตามกันดูได้ที่ช่อง Golf Master หนึ่งหกแปด ทุกช่องทางครับ YouTube Instagram Facebook TikTok และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Golf Engineer Episode สี่ จบกันที่ Kinetic Energy มี Potential Energy ด้วย มีเรื่อง Impulse นะครับ แล้วก็เรื่อง Smash Factor อี พี ห้า จะเป็นเรื่องอะไร คอมเมนต์กันได้ครับว่าอยากเห็นเรื่องไหน แล้วพบกันใหม่ ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ